อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว อ่าแกะกล่องนะครับจาก foodpanda นะครับ อันนี้เป็นกล่องที่หลังจากเราสมัครร้านใน foodpanda แล้วนะครับ เขาจะส่งกล่องนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง นี่เรามาดูพร้อมกันเลย อืม อืม อืมในกล่องนี้ เดี๋ยวเราแกะดูอีกทีนะครับ ตัวทุบนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีกล่อง อันนี้เป็นกล่องสั่งเมนูโปรดของคุณได้ทั้งบริการส่งอาหาร และรับเพลงที่ร้าน รับส่วนลดที่นี่ กล่องนี้น่าจะไว้ใช้ตั้งที่หน้าร้านเรานะครับ แล้วก็มีอะไรอีก คู่มือเริ่มต้น อ๋อ โอเค คู่มือเริ่มต้นสำหรับ partner และร้านอาหาร คู่มือเรื่องเรื่อง สติกเกอร์ อันนี้เป็นสติกเกอร์ไว้ติดหน้าร้านนะครับ อ๋อ อันนี้ ป้ายห้อยหน้าร้านนะครับ เอาไว้ติดกับกระจก เมื่อกี้เราเห็นตัว จุกที่ดูดกระจกนี่ เอาไว้ใส่กับป้าย นี่นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไร เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนนะครับ อืม อืม อ่า เราจะได้ตัวรับเมนูอาหารนะครับ ยี่ห้อน่าจะเป็น Sunmi วี ทู Pro นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู อันนี้ผม อ๋อมีการกรีดมาแล้วนะครับ ให้ดู เปิดเครื่องให้ดูครับ กด นี่เราจะได้เครื่อง รับ น่าจะเป็นเครื่องรับเมนูอาหารนะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน แกะให้ดูนะครับ อ่า อ่า ใช่ครับ เป็นเครื่องรับเมนูอาหาร อืม โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวดูของอุปกรณ์ในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จ เดี๋ยวแกะให้ดูครับ อ่าโอเค ที่ชาร์จ ก็เป็นที่ชาร์จ Type C ธรรมดาครับ หัว Type C อันนี้ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นกระดาษครับ มีแถมมาให้หนึ่งม้วน อืม อ่า โอเค ลองใส่เลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูครับ อืม กระดาษนี้เป็นกระดาษเทอร์มอลนะครับ ไม่ต้องใช้หมึก อ๋อ เดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าใส่ด้านไหน แต่น่าจะเป็นด้านนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูครับ ติดแล้ว มีบนจอขึ้นแล้วครับ มีรูปคล้ายๆดอกไม้อยู่ เดี๋ยวเราเครื่องทำงานนะครับ อ่า มาแล้วครับ เป็น ซี พี ยู Snapdragon ด้วย ตอนนี้ยังกดอะไรไม่ได้นะครับ ต้องรอก่อน ตัวเครื่องนี้เป็นระบบ Android นะครับ ในเครื่องนี่ จะมีซิมมาด้วยนะครับ มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวตอนนี้เรารอเครื่องมันบูตก่อนนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ มีเมนู foodpanda มาแล้ว โอเค ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ลองใช้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อ ตอนนี้ก็แกะกล่องให้ดูแล้วว่าในกล่องที่เราหลังจากสมัคร foodpanda แล้วเนี่ย เขาจะส่งไปรษณีย์มาให้ที่บ้านนะครับ หรือส่งมาที่ร้านคุณนะครับ ว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ